สีสีมื้อนี้เจ้าแป้งจะพาไปเที่ยวภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นจ้า
เป็นการไปเที่ยวคนเดียวครั้งแรกนะคะ ตัดสินใจอยู่2วันนะทุกคน จุดประสงค์ไม่มีอะไรเลย แค่อยากใช้เวลาอยู่กับตัวเอง คิดแล้วก็ทบทวน บางทีอ่ะ การไปเที่ยวครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยน ในการใช้ชีวิตการเป็นผู้ใหญ่อ่ะ ยิ่งโตอ่ะ ยิ่งลำบาก เนาะ ออกจากบ้านตอน 9 นาฬิกาประมาณ 9 นาฬิกา25 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ 9 นาฬิกา50 นาทีแต่แวะซื้อกาแฟมานะคะทุกคน ร้านนี้นะคะ Infinity อร่อย ไปต่อกันค่ะ การมาเที่ยวครั้งแรกทุกคนโดน ไม่ได้ดูค่ะว่าใบขับขี่หมดอายุนะคะ ใบขับขี่หมดอายุเมื่อวันที่ 17 เมษายน แล้ววันนี้ พฤษภาเดือนที่แล้วพี่น้อง โอ้ยใครเนี่ยมีเงินคนจะปรับ500บุละ500ถึง1 500ถึง2,000 บาท ใบขับขี่หมดอายุ แจ้งต่อล่วงหน้า 15 วันฉันไม่ได้แจ้งนะฉันมารู้ผู้ใดสิเอามาเบิ่งมันบ่ค่อยได้ใช้ขี่จากบ้านน้องพอกไปเฮ็ดงาน15โลกับบ่มีด่านตำรวจจักเทื่อเนาะเนี่ยยางตลาดเลยยางตลาดออกมาจะไปเชียงยืนอ่ะทุกคน โดนค่ะ <laughs> มี200โดนปรับไป200โอเคค่ะ <sighs> ถือว่าเป็นค่า เข้าเหยียบประเทศขอนแก่นแล้วกันพี่น้อง <laughs> ค่ะ จะไปชุมแพแล้วนะคะแวะซื้อลูกตาลค่ะ ค่ะ ค่ะ เย้ หิวแล้วอ่ะทุกคน ตอนนี้เวลาเที่ยง 34 นาที เมื่อกี้จอดซื้อลูกตาลอยู่ ทางจะไฟแดงก่อนจะออกจากมาชุมแพขอนแก่นไปชุมแพนะคะ กำลังจะมุ่งหน้าไปชุมแพแล้ว แต่ว่าตอนนี้หิวแล้ว กินนี่อย่างเดียว เราก็ไม่ค่อยคุ้นโซนนี้ด้วยสิ ไม่รู้จะกินอะไรดี เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่านะคะ เมื่อเราอยากกินส้มตำตามที่ GPS แนะนำนะคะ อยู่อะไรอะดอนโมง บอกว่าชื่อร้านติ๊กตำมั่วพี่น้อง ตาม GPS มาได้นี่ เออ มันก็แบบว่าลึกลับดีเนาะ ลึกลับดีเดี๋ยวให้ดูเข้ามาในซอยแล้วแบบเนี่ย แต่ว่าน่าจะตรงนี้แหละ น่าจะด้านหน้ารถเยอะๆนี่ คิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้ มีลายบักซิดาพร้อมพี่น้องข้างๆเอา ติ๊กตำมั่วนะคะทุกคน ฉันจะได้กินไหมอะ เราจะได้กินไหมอะ เก่งมาก ฉันมาตามรีวิวนะคะ มันจะเป็นร้านอยู่ข้างในแบบลืบๆมาถูกอะทุกคนมาแบบตาม GPS ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะ เจ๊ติ๊กตำมั่วหนองเรือ อร่อยมาก แต่ว่าตอนนี้ต้องหาที่เติมลมยางค่ะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ายางหน้าขวาน่ะมันค่อนข้างจะอ่อนนิดนึงอยากไปเช็คลมยางก่อนจะขึ้นเขา งั้นไปเลยแล้วทุกคนตะกี้ <laughs> ให้ว่าถามไดนาโมเขาบอก ไปร้านนี้นะครับว่างั้น <laughs> เออ ฉันก็ได้แล้วตา หลังจากเติมลมเสร็จนะคะ มีความรู้สึกว่ามันลดสูงขึ้นเลยทุกคน <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้แบบเติมลมเลยนะคะ ไม่ได้เช็คจริง ๆ นะคะอันนี้แค่รู้สึกว่าแบบขึ้นรถมากหลายอย่างมันอ่อนเนาะกันเลยแบบเอาลองเช็คเบิงลองไปเติมเบิงจริงอ่ะอ่อนมากเลยค่ะด้านหน้านะน้องเขาเติมไปเยอะมากเลย สองสามรอบ อ่ะโอเคค่ะ เดินทางกันต่อนะจ๊ะอยู่หนองเรือของหนองเรือมาจะไปชุมแพฝนตกค่ะ แสดงว่า พรุ่งนี้แป้งต้องเจอหมอกแน่ๆทุกคน น่าจะถือว่าเป็นการเที่ยวหน้าฝน เข้าสู่การเที่ยวหน้าฝนของแท้แล้วจ้า เขาสวนกวาง ฝนตกแล้วครับ เป็นการเที่ยวหน้าฝนที่แท้ทรู <laughs> จ้า ไปต่อกันเลย จะเข้าชุมแพอีก 30 กิโลค่ะ ชอบหน้าฝนเพราะมันสีเขียวค่ะ นี่เลยใกล้จะเข้าชุมแพแล้วประมาณ 5 กิโลนะคะ บรรยากาศข้าง เย้ <laughs> ทุกคนแม่ค่ะห้องน้ำมาประมาณ 30 นาทีแล้ว ดีนะนี่เจอพอดีนะคะ โอ้ยเกือบไม่เหี่ยวเฮีย พี่น้อง <laughs> ได้จังหวะพอดี แวะก่อน แวะก่อนพักก่อนนะคะ everyone เย้ แล้วมาถึงปตท.ชุมแพเลยนะคะทุกคน มาเข้าห้องน้ำก่อนนะคะแป๊บนึง จะลองกินลูกตาลที่ซื้อมานะคะถุงละ35 บาท หวาน ทั้งเปลือกเลย ไม่มีมีดปอกเปลือกมันติดฝาดๆนิดนึงค่ะ แต่ก็โอเคอะ อีกประมาณ 10 กิโลนะคะ เราจะถึง ก็คือแบบเหมือนหลุดก็เหมือนแบบเข้ามาอีกแบบภูมิประเทศประเทศหนึ่งเลยนะคะทุกคน บรรยากาศคือดีมากนะคะ ก็จะเป็นแบบสีเขียวแล้วก็ล้อมรอบด้วยภูเขา อันนี้ไม่อยากเชื่อว่าอยู่ภาคอีสานกันนะ <laughs> เลยทางเลี้ยวมาทุกคน แต่แป้งเราเห็นแล้วนะ นี่เป็นแบบภูเขาลูกเนี้ยภูเขาหินปูน ภูมิประเทศเนี่ยเห็นไหมทุกคนมาถึงแล้วนะคะภูผาม่านอ่ะไปย้อนกลับไปนิดนึง เลยทางเลี้ยวมานิดนึงอยู่ตรงนั้น <laughs> วนค่ะประมาณ100 เมตร ทุกคนเราถึงไหนไม่รู้แต่มันสวยมาก เขียวแบบเขียวไม่รู้ว่า ทางไปอ่ะแม่ ไปเหอะ สวยดีอ่ะวิวแบบ บ้านนาแบบ เธอ นี่คือทางไปนะ ภูมิประเทศก็จะเป็นแบบ พูดตรงๆนะก็จะเป็นแบบชนบทบ้านเราสมัยนี้เลยอ่ะ ตั้งมองว่าถ้ามากลางคืนนี่ก็น่ากลัวนะคะ มาให้มันแบบถึงกลางวันอย่างนี้โอเคนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนมันเป็นหน้าฝน เขียวขจีแบบเนี้ย ก็คือจะลายล้อมไปด้วยภูเขาอ่ะแล้วมันเป็นหน้าฝนนะเนาะ เฮ้ยแม่มันถึงแล้วอ่ะ ตื่นเต้นอะ เออ ใครเป็นเหมือนแป้งบ้างอะ ถ้าเป็นเที่ยวที่ไหนอะถ้าไปครั้งแรกอะมันจะมีความตื่นเต้นอะทุกคน เออพรามแอนริเวอร์ฮิลใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้วที่พัก เฮ้ย แกดูดิ มันแบบมันสวยอะ ประทับจิตอะ ผาม่านฝัน อ๋อ ตรงนี้เอง รีสอร์ทผาม่านฝันอยู่ตรงนี้ โอเค
ทั้งใจ คงเป็นเขาคนเดียวใช่ไหม ไม่มีใคร มาแทนที่เขาได้เลย เธอและเขารักกันช้าๆไม่ฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา ไม่ฉัน ไม่ฉันโคตรอิจฉา
ชอบบรรยากาศเงียบดีนะคะ สงบร่มรื่น อุ้ยมีมะม่วงด้วย
สำหรับมื้อนี้เจ้าแป้งก็คงต้องขอโตไปนอนแช่น้ำแล้วก็จิบเบียร์เย็นๆ เป็นการกินเบียร์ครั้งแรกเด้อจ้าพี่น้อง ข้อยเพิ่งเข้าสมาคม บ๊ายบายจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า